You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay79 นะเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วเฮียก็อยู่กับเกม Captain's Bounty นะครับผม ก็จริงๆมันเข้าช่วงเวลาในรอบเช้านะครับผมแต่ว่ามันเลยช่วงเวลามาแล้วแหละแต่ว่าเฮียยังติดใจอยู่คิดว่ามันน่าจะจ่ายนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเหลือทุนอยู่296 บาทนะครับผมเดี๋ยวปรับ bet เอา bet ต่ำแล้วกันนะวันนี้ทุนน้อยนะคุณดูนะไป bet 3 บาทนะอุ่นเครื่องที่ bet 3 บาทกันแล้วกันนะครับผม มา ก็สำหรับท่านผู้ชมใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันทุกคนด้วยนะเวลาเฮียลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะ เป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะก็ add กันเข้ามาได้เลยนะครับผม ฟรีฟรีไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ต้องฝากเล่นก่อนก็เข้าได้นะครับผมช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆนะ มาโอ้โห ช่วงนี้เกมถ้ำเกมแมวเกมแปะ ค่อนข้างที่จะ เกลือนิดนึงนะ ก็เลยหนีมาทางสายปั่นซะมากกว่านะสายซื้อเนื้อสายซื้อเนื้อว่าซื้อนี่ระยำเลยนะ มา ออโต้สัก50 รอบนะ ช่วงเช็คดวงครับช่วงนี้เช็คดวงหน่อย <laughs> ช่วงนี้เกมซื้อ free spin แบบแนวซื้อ free spin ไปไม่รอดแล้วนะครับผม หนีมาทางสายปั่นดีกว่านะเราลองมาปั้นกันดูสักอาทิตย์หนึ่งวะอยู่กับเกมแบบพวกนี้สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกันดูนะ แล้วค่อยกลับไป แบบสะสม ทุนจากเกมพวกนี้แล้วก็กลับไปเสียให้ ซื้อ free spin <laughs> ตลกว่ะ โอเคไม่เป็นไร เรามันเฟี้ยวอยู่แล้วนะคุณดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะโอ้โหลิ้นรวมมาแล้ววะ อยากให้เฮียเล่นเกมในของทางค่าย PG ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวเฮียจะจัดให้นะขอเป็นเกมแบบเกมใหม่ๆบ้างนะ เฮียแบบบางทีก็ตันนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วแม่งมึนไปหมดแล้วเนี่ย ยิ่งวันไหนที่โดนนะแม่งโดนทุกเกมอ่ะ วันไหนกดจะโดนก็โดนยาวเลยโดนยับจู้ยี่เลย กดวันไหนจะไม่โดนก็ไม่โดนนะ เพราะวันนี้แรกๆคิดว่าจะโดนเอ้าไม่โดนเฉย วันนี้คิดว่าจะไม่โดนก็โดน ไอสัตว์ ธรรมดานะของพวกนี้นะมันมีได้มีเสียนะ มันไม่มีการันตีอยู่แล้วว่าเราจะได้มันกับมัน100%นะครับผมก็ใช้สติสตางค์ในการเล่นนะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นนะหรือว่าทำตาม อุ้ย โคตรฟรี ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับก็เหมือนจะค่อนข้างจะรอดนะผมคิดว่า ยังไงยังไง ยังไง โอ้โหไม่ได้ว่ะ ปึ้งปั้งสักทีหน่อยสิพี่ อุ้ยเงียบว่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะครับแค่ทุนเราน้อยมันก็เลยแบบ เวลาเราปั่นทุนน้อยๆมันเลยกลัวจะหมดซะมากกว่านะ <laughs> มันก็เลยดูแบบอื่นๆหน่อยนะก็ดูนะ ถ้าเราแม่งทุนเยอะๆกดไปเถอะ จากประสบการณ์คนเคยผ่านการมีทุนน้อยๆ อุ้ยโอ้โห ยังไงลูกเค โถเหล่าสวย คิวไปอีกเอล่วงวะ ไม่ล่วง scatter มี2ตัวเหรอวะคนดู เอ้ยยังไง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  บอกฉันทีก่อนเธอจะเก็บไว้ยังไงยังไง ยังไงอุ้ยยังไม่จบยังไม่จบนกมา นกแก้วมาคอ มาต้องถึงมือเทพเจ้าแล้วบู ไง ยังไง โป้ง250 7K อย่างนี้ต้องขึ้นเบส อย่างนี้ต้องขึ้นเบสคนดูอย่างนี้ต้องขึ้นเบส เอาเบส10 10ดีกว่ามั้ย มา10เลยดีกว่าครับ ยาวๆ มาโป่ง โป่ง โอ้โห โป่ง โป่งโป่ง โอ้ยเงียบจัดเลยเบส10โป่งโป่ง เบส10อะไรถึงเงียบๆนะคุณ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ขาดทุนนะตอนนี้ผมพกทุนมา200กว่าบาทยังไม่ขาดทุนนะ <laughs> หมุนมาตั้งนานนี่หาได้เท่าทุนก็ดูคิดดูสิเริ่มขาดแล้วทีนี้ไอ้สัส เงียบจังเงียบจัง ยังไงลูกคิว คิวมาต่อเอ้ยขวดเหล้า ขวดเหล้า ขวดเหล้ายังไง1,050 เท่ วะ เอ้ย ขวดเหล้าเถื่อนช่วยชีวิตคนดู เฮ้ย เหล้าเถื่อนช่วยชีวิตเลิกดิครับรออะไรล่ะครับ กำไร1,000เน้นๆเลย ก็ ขอพอดีกว่านะคุณดูนะเล่นแบบไม่โลภนะเดี๋ยวมันจะขึ้นเบ็ดไปยังไงมันก็ดูดผมแน่นอนนะก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้ววันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย